กี้โดนแซวเยอะเลยเรื่องเต้น
เออเอออินเดียแดนซ์
ยัง
มันเป็นทาง
ทักษะเรา
ไง
ที่ถนัด
มันยังไงทักษะ
เขาปรามาส
เออ
เรามัน
เราอย่างนี้
ถูกแล้วครับไม่ปรามาสครับถูกแล้วครับ
อ่า
ทุกคนพูดได้ถูกต้องทั้งหมดเลย
เออ เราไม่อยากแก้
เราจะไม่แบบ
คือเราไม่มาทางนี้เลยเราไม่มาทางสายเต้นเลยอย่างนี้
ข่าวเลยหรอกนะ
ไม่คือมันยากนะพี่หมายถึงว่า
คือเออ
คืออย่างที่บอกซีนเต้นอันเนี้ยมันไม่ใช่ซีนเต้นที่แค่แบบ แค่เต้นอ่ะมันมีเรื่อง blocking มันมีเรื่องแบบเต้นแล้วคุณต้องรู้ด้วยว่าประโยคเนี้ยพูดว่าอะไรจะต้อง อารมณ์แบบไหนแล้วก็
อ๋อ
เออ
มีเหตุการณ์ที่ต้องแบบคือเหมือนแสดงไปด้วยเต้นไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแล้วก็มี blocking แล้วก็มีคิวกล้องแบบ
มันต้องใช้มันต้องแยกทักษะอืม
ยากผมเต้นได้ถุยเดียวผมก็ยากแล้วอะไรเงี้ยมัน
เออ
เออ
อืม
ไม่เป็นครับ
แล้ว ลักษณะเป็นไงไบร์ทเขาบอกว่าขากับแขนเราไปฝั่งเดียวกันน่ะ
ไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยลูกมันยังไง
มันโลกไปหมดนะครับหมายถึงว่าเคยแบบเคยคือบางทีเราแบบ
เออ เออ
เออ
ต้องถามตัวเองว่าเวลาเราเดินก้าวขวาแล้วแม่งมือไหนไปทางหน้าอะไรเงี้ยมันรวนไปหมดครับมันเป็นอะไร
เออ <laughs>
อ่า
ที่เรา
เออ
ไม่ถนัดจริงๆแหละ
เออเรา
แต่ตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างเห็นภาพออกมาก็ดีมะดีงามอยู่
เออ
ยังไม่ได้ดูเลยครับอันนี้ตื่นเต้นมากเลยคือจริงๆวันนี้
เออ
อ่า
ไม่ห่วงอะไรในหนังเลยห่วงซีนเต้นอย่างเดียว
อ่า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ teaser ที่ปล่อยมาถือว่า
ดีม
เออก็ดี
ดีนะ
าก
ก็ดูพลิ้วนะดู
มาก
แต่เห็นไบร์ทอยู่นิดเดียวเองตอนนี้
พลิ้ว
นั่นน่ะสิ
มันแต่
เออ
แต่
ว่าเขาให้เป็นลุ้น
พูดผมว่าเต้นมี2 นาที3 นาทีเหมือนกันนะซีนเต้นอย่างเดียวอะใช่
อ่า
หรอแล้วเต้นถ่ายทำจริงๆกี่นาที
ใช่ครับ 2 วันครับ
โอ้โห
ลอง
คุ้มเนาะ
ไม่เพราะจริงๆเขาแบบเขาลงทุนกับซีนเต้นมากๆนะหมายถึงว่าเราถ่ายหนังเราถ่ายหนึ่งกองใช่ไหมแต่ซีนเต้นคือเราเอากองที่เป็นเหมือน
เออ อืม
กองบอลิวูดมาเลยมาทำเลยทีมบอลิวูดตากล้
เออเออมาดูแลเลย
องทุกอย่างคือแยกหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
cut เยอะมากๆมีแคบมีกว้างมีแบบกล้อง dolly คือเพื่อให้ มันดูอลังการที่สุดเพื่อได้เห็นมุมเยอะที่สุดอะไรเงี้ย
เออ เป็นมุมภาพของบอลิวูดเลย
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ได้เห็นบอกว่าเดี๋ยวไบร์ทจะแก้ต่างด้วยการโชว์เต้นอัดคลิปลงโซเชียลตัวเองเลยเออยัง
โชว์เต้น ณตอนนี้เลย
ผมไม่มีครับไม่น่ามีครับไม่น่าจะมีครับ
ไง อ้าว โธ่ส่งไปไม่มีเลยเหรอพ่อ
ไม่มีครับ
เออ
เออ
จะไม่เต้นให้เขาดูซะหน่อยเหรอ
ไม่ครับ
เออ
เฮ้ยเอาเรื่องหน่อยมั้ย
เพราะว่าจะได้พิเศษเฉพาะใน Congrats My Ex เท่านั้น
เออเดี๋ยวถ้าเต้นตอนนี้เดี๋ยวคนจะไม่ดูข้างใน
นี่
ใช่มันเป็นเขาเรียกมันเป็นไฮไลท์มันเป็นแบบของหาดูยาก
อ่า
อืม
ครับ
อ่า
อ๋ออุ้ย rare item เลยเหรอ
และ item
สุดๆครับอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของไบร์ท
อาจจะครั้งเดียว <laughs> ไบร์ทมันไปไม่ได้จริงๆกับการเต้นเลยเหรอ
วชิรวิชญ์ครับผม ไม่ผมชอบผมโอเคนะผมชอบเต้นแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันแบบมันกดดันอ่ะมันแบบทั้งเต้นแล้วเต้นอินเดียก็ไม่ได้เหมือนเต้นปกติแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมัน
อืม เออ จังหวะ movement อะไรต่าง
งานยากงานยาก
ยากแต่ว่าพี่เบลแบบ
ๆคล่อง
Amazing มากหมายถึงว่าคือเต้นไม่
อืม อุ๊ยหอมอะไรอ่ะ
ได้แพ้ชาวอินเดียเลยไงพี่เบลเต้นเก่งมากก็ใช้ผมดูแย่ลงไปอีกอะไรเงี้ยใช่เพราะทุกคน
เออ
หรือจริง
เต้นเก่งหมด
หรือจริงๆเรามีเวลาซ้อมน้อย
เออ เออหรือเปล่า
ไม่ซ้อมเยอะผมซ้อมแบบ
เฮ้ย
ทุกคนพยายามหา
เหรอ
ช่วยนะ
ข้อแก้ต่างให้เธออยู่แล้วตอนเนี้ย
แล้วไม่
เออ
เออ
ผมซ้อมอยู่5 วัน 7 วัน
เออ
เออ
เพื่อ3 นาทีนะครับ
เพื่อ 3 นาที
ไม่แต่เราก็ซ้อม5 ทีแล้วขอเบรกตลอดหรือเปล่าไงเฟิร์นเขาบอก
ไม่ซ้อมเยอะผมแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเราต้องแบบ เก่งมากวชิรวิชญ์ไป
ให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเอง
push up เออ
แต่ถ้าเลือกได้ก็ขอร้องอย่างเดียว
ครับ
เออ
เพลงอินเดียก็ร้องไม่ไหวยากมากเลย
อ่า
เออจริง
เออ เออ
อ่ะพี่ไบร์ทถามเรื่องเออ
แต่เรื่องนี้เราก็มีหลายหลายฉากที่เราต้อง challenge ความสามารถตัวเองเหมือนกันนะ
ไปเรื่องเลย
ใช่ครับใช่ครับคือมันดันเป็น ตัวละครที่ผมมารับแล้วดันมีความสามารถเยอะมากๆคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนขี้เบื่อและชอบเปลี่ยนกิจกรรมทำตลอดตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเราที่เขาไปเล่นเป็นเขาเราก็ต้องเหมือนไปเรียน
3 ทุ่มแล้ว เออ
อืม
ทุกๆอย่างที่เขาทำเป็นเพื่อที่เราจะได้แสดงออกมาได้อย่างสมจริงอะไรเงี้ย
อืม
อืมอ่ะไบร์ทกับการนี้กับการตอนเป็นผู้บริหารละกัน
อ่ะพี่ไบร์ทถามเรื่องคอน
ครับ
เออเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ครับเหนื่อยครับเหนื่อยมาก
เออจริงๆ
สุดท้ายเลย
ก็
มันอืม
เหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะคือผมก็มีโอกาสได้ลองทำธุรกิจอยู่แล้วในแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองครับโทสตัฟอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพออันเนี้ยมันก็เหมือนว่ามันเป็นอีกธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งเริ่มเข้ามาทำเราก็ยังพอเขาเรียกอะไรยังพอมีประสบการณ์จากอันเดิม
เออ อืม
แต่ว่าพอมัน
อืม
ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเลยครับก็มีอะไรที่ต้องปรับอยู่แล้วก็จริง ๆ ก็ตอนนี้ก็กำลังตามหาทีมที่ลงตัวไปด้วยกันยังต้องการรับเพิ่มอีกหลายๆคนมากๆยังไงก็ฝากติดตามทางโซเชียล
เออ
อ่า
ของ Cloud9 นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครงานหลายตำแหน่ง
เออ คราวนายบอกว่าจะเปิดรับพนักงาน100 คนเลยเออยังไงพี่ไบร์ท
เอามาทำอะไรครับ
<laughs> เอาบริษัทเราใหญ่นะ
ไม่ถึง
ต้องดูแลหลายภูมิภาคแฟนคลับเราเยอะไง
มีศิลปินคนเดียว
ภูมิภาคเลยเหรอ
เออ
ก็เดี๋ยวอนาคตด้วยไงมาปูรากฐานก่อน
เออ เออ
ก็เดี๋ยวรับอีกหลายตำแหน่งเลยครับยังไงก็ใครที่สนใจก็เข้ามาทำงานด้วยกัน
อ่า
อ่า
เริ่มชินกับคำว่าผู้บริหารยังคะ
ไม่ชินเลยครับจริงๆ
CEO
จริง ๆรู้สึกว่า
เออ
ชอบเวลาคนเรียกแบบเรียกไบร์ทเรียกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมรู้สึกว่าจริงๆเรามีหลายบทบาทแต่เราก็ยังอยากเป็นน้องๆของทุกคนเหมือนเดิมอันนี้มันเป็นแค่แบบอีกหนึ่งอย่างที่เราเข้าไปทำ
เออ เออ เอออย่างงี้ถ้าพนักงานมาสมัครงานเรียกน้องใบน้องใบอย่างงี้ได้ไหมพนักงานนะ
เออสม
ทุกวันนี้ก็เรียกอย่างนั้นนะจริงๆไม่มี
ไม่ได้
เหรอ
ใครไม่ได้
ต้องเรียกบอสหรือเปล่า
เรียกไม่ครับแล้วแต่บอสเวลาเรียกจะเป็นกันแนะกันแหนแบบบอสคะอะไรอย่าง
เออ
อ่
เงี้ย
อ๋อ
า
ประชดประชันหน่อย
เรายังไม่แต่
โดนบ่อยไหมโดนบ่อยไหมที่แบบโดนแกล้ง
คุณไบร์ทคะอะไรเงี้ยจะมี
เอ
เอ
แต่ว่าก็
อ
อ
ที่ผ่านมาให้คะแนนตัวเองกับการเป็นผู้บริหารเท่าไหร่
แกล้งกันน่ารักน่ารัก
เออ
ยากจัง
ร้อยเลย
มันยังเป็น step เรียนรู้
ให้เต็มเลย
7แล้วกัน7แล้วกัน
อ่
อ่ะ7
เจ็ดเต็มร้อยเลยเหรอ
า
ไปเรื่อยๆ
คะ
เต็ม10
เต็ม 10
เต็ม
<laughs>
อ่ะพี่ไบร์ทถามคอนเสิร์ต
เขาจดปลายปี
สุดท้ายที่
เออ
สุดท้าย
เราไปกับพี่วิน
เอาในไซบายไซ ที่
Side by Side ใช่ไหมครับ
เออ
กัมพูชา
ใช่
กัมพูชา
อ่า
อ่ะสุดท้ายทิ้งท้ายเราโพสต์ซึ้งเลย
ก็เป็นผมว่าเป็นครั้งสุดท้ายของทัวร์ Side by Side
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่กับคอนเซปต์นี้มานานเราอยู่กับ setlist ที่เป็นเพลงประมาณนี้มานานจนเราแบบ
อืม
อืม
ผูกพันเรารู้สึก happy กับเขาเรียกอะไรกับ vibe แบบนี้คือต่อให้เราเล่นเราเจอวินในงานอื่นๆมันก็จะไม่ใช่ Side by Side อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็มี
อืม
อืม
ความใจหาย
ฮะ เออจริงๆมันผูกพันกันมานานเนอะเป็นพี่
อืม
ครับ
เป็นน้องกันมาอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งมันต้องแบบต่างคนต่างไปเติบโตมัน
ครับ ครับ ผมว่าไม่ค่อยต่างครับจริงๆผมรู้สึกว่าตอนอยู่ที่เดียวกันก็ต่างคนก็ต่างทำงานของเรากันอยู่
อืม
อ่า
แล้วอะไรเงี้ยเรามีงานอะไรเราก็มาร่วมทำงานด้วยกันอย่างผมเชื่อว่าหลังจากนี้ครับต่อให้ผมกับวินจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
เออ
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรายังมีงานอะไรที่ได้ร่วมกันอีกหลาย
อืม
อืม
อย่างแน่นอน
เออ
งั้นแสดงว่ามีโปรเจกต์ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแน่
เนี่ยจริงๆปีหน้าก็มีผมต้องทำอะไรกับวินแน่ๆแล้วหนึ่งอย่างแต่ยังบอกไม่ได้
อ่า
ๆอ่
อ่
ไม่แต่เห็น
า
า
แบบว่าพอจบคอน
อ๋อเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
ครับอะไรนะครับ
เออ
ถามได้ไหม
อ่ะบอกว่าเห็นว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตก็คือเขียนระบายถึงกันและกันด้วย
ระบาย
เอาระบาย
ไม่ใช่เขียนระบาย
เอาละ
ความในใจ
ไม่เขียน
อ่า
ความใน
ขอบ
ความในใ
คุณ
ใจ
ความในใจ
จ
เขียนขอบคุณเพราะว่าหมายถึงว่านอกจากอยากจะขอบคุณวินผมอยากจะขอบคุณแบบแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบ
อืม
คือ Side by Side มันเป็นคอนเสิร์ตที่เราเล่นหลายประเทศแล้วเราใช้เวลานานในการทำแล้วบางที
อืม
แฟนคลับที่เราได้เจออะไรเงี้ยเขาไม่ได้ คือบางทีเราก็เจอหน้าเดิมครับแล้วเรารู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาแบบเหมือนเขาแบบ
อืมอืมอืม
support เขาพร้อมที่จะตามเราไปในทุกประเทศเขาอยากที่จะได้ดูโชว์เรา
อืม อืม
ที่มันพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นในตลอดหนึ่งช่วงปีอะไรเงี้ยเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วเราก็อยากจะขอบคุณวินด้วยแหละจริงๆเพราะว่า
อืม อืม
อย่างที่บอก Side by Side คือตัวหลักคือผมกับวินเนาะ
อืม
คืองานมันจะออกมา flow ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่เป็น partner ที่ดีต่อกันเราก็อยากจะขอบ่
นี
อืมอืม
คุณทุกคน
อืม
ไม่มีวันปล่อยมือ
โอ้ยพอจะแง้มได้
ครับ
เออ
ไหมคะปีหน้าโปรเจกต์ที่บอกว่าคู่กันเป็นประมาณไหน
เป็นเพลงหรือเป็นงานแสดงหรือยังไง
โฆษณาครับ
เออ
อ๋อ
เป็นการโฆษณา
อ๋อพรีเซนเตอร์เนาะ ว่าโปรเจกต์ก็คิดว่าซีรีส์เด้อ
จบเลยเออโปรเจกต์ อ่ะ
ผมก็ไม่ได้ใช้คำผิดว่า
เอออ่ะ
เออถูกถูก
แต่เร็วๆ
เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายพี่ไบร์ท
ถูกว่า
แต่เร็วๆนี่งานคอนเสิร์ตของเรา
อืม
ครับ
ตอน
คอนเสิร์ต
in-house ใช่ไหม
ไม่ได้จบแล้ว
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวปลายปีครับผม
เอาเถอะ
23-24 ธันวานี้นะครับศูนย์
อ่าฮะ
อืมประเด็น
สิริกิติ์ครับก็เป็น first fan meeting ของผมเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ
อ่าฮะ
ก็เข้ามาสนุกด้วยกันได้บอกได้เลยว่าอบอุ่นมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
อ่าฮะ
คอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นอะไรบ้าง
อ่ะพี่
เออ
อืม
ครับ
fan meeting อันนี้มันมี
เห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นหลายอย่างครับ
ว้าย
นี่อ่ะสุดท้าย
แต่ว่าอย่างที่บอกครับคอนเซ็ปต์พอมันเป็น home party ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมา
พีท สุดท้ายมาสามรอบแล้วนะ
เออ
อบอุ่นมาสนุกด้วยกัน
อ่ะไปเดี๋ยวเลย
ผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะได้แบบมีรอยยิ้ม แล้วก็เหมือนแบบกลับบ้านไปทุกคนจะ
อืม
fulfill กับคอนเสิร์ตนี้แน่นอนครับ
นี่ไงอ่ะ
จะเห็นทุก moment ของไบร์ทไหมฮะสำหรับคอนเสิร์ตนี้
เออ
ทุก movement หรือ moment นะครับ
โมเมนต์โมเมนต์
อ๋อ moment
moment เออ
movement อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่า moment แน่นอนครับ
<laughs>